สวัสดีค่ะ เซลดีดี้นะคะโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมรถที่กำลังรอส่งมอบนะคะ เป็น fortuner นะคะ Leader G นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คันนี้นะคะดีก็ให้แคมเปญเดิมนะคะ ฟรีแปลงหน้าแปลงท้าย แต่ลูกค้าอยากได้นะคะ ไฟหน้านะคะก้างปลาเพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ ตัวโลโก้ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ จากโลโก้เดิมๆให้เป็นโลโก้แบบแก้วนะคะ จะมีอักษรนูนตรง fortuner แบบนี้ด้วยนะคะ แต่คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนล้อนะคะ ล้อยังใช้เป็นล้อเดิมนะคะ ฟิล์มติดให้ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้พร้อมกับทำสีหลังคาดำนะคะ สวยมาก ลูกค้าคนไหนอยากได้ทักมาเลยนะคะ เซลล์ดีดี้คุยง่ายค่ะ ราคาเป็นกันเองนะคะ ถ้าเกิดชอบรุ่นไหน แคมเปญไหน เอามาให้ดูได้เลยค่ะ ยินดีนะคะ แนะนำลูกค้าทุกเงื่อนไขเลยค่ะ อันนี้เป็นไฟท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงท้ายค่ะ ด้านหลังสามารถทำเป็นฝาท้ายไฟฟ้าได้นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้งานฝาท้ายบ่อย ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ค่ะ แต่มีไว้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับลูกค้านะคะ ที่แนะนำเลย เราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ ชืบนี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดาวน้อยอยู่นะคะ ฟรีแปลงหน้าแปลงท้ายประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม สาม ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใส่ป้ายแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ค่ะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่ป้ายนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่เข้ามาซื้อรถนะคะกับดีดี้นะคะดีดี้ยินดีดูแลลูกค้าเสมอเลยนะคะ ไม่ได้หนีไปไหนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดมีคอมเมนต์นะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้ inbox ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ดีดี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ